บันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกซีซั่นที่2ตอนที่ 21 หลังจากนั้นผ่านไปสักพักบริเวณใกล้กับปากทางเข้าสู่แหลมซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของทะเลสาบก็ได้ปรากฏภาพของชนเผ่าแห่งขุนเขาหลายคนกำลังวุ่นวายทำโน่นทำนี่กันให้ควักอยู่เบื้องหน้าสายตาของอาร์คพูดถึงจำนวนคนโดยรวมแล้วก็น่าจะเกิน50คนได้พวกเขาเป็นคนในกลุ่มอพยพที่มาจากหมู่บ้านหลังจากพวกหน่วยละวังหน้าเดินทางไปถึงแหลมแล้วอาร์คก็ใช้ skill gate กลับไปที่หมู่บ้านลับโดยปล่อยพวกคนในหน่วยไว้ในจุดปัจจุบันจากนั้นก็วาร์ปกลับมาที่ทะเลสาบอีกครั้งพร้อมกับคนกลุ่มแรกของผู้อพยพซึ่งถูกเตรียมไว้สำหรับก่อสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยรวมถึงพวกวัสดุที่ถูกตระเตรียมไว้จากหมู่บ้านด้วยทำเช่นนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้งเนื่องจากต้องสร้างป้อมหัวสะพานเพื่อรักษาความปลอดภัยของจุดตั้งฐานในระยะแรกทำให้แทบทั้งหมดของคนที่อยู่รอบๆเป็นผู้ชายในเผ่าเสียส่วนใหญ่ทั้งที่เป็นสวงสวรรค์แห่งหูสัตว์แต่กลับอบอวลไปด้วยกลิ่นสาบของสัตว์ป่าช่างเป็นภาพทิวทัศน์ที่สุดแสนจะทรมานใจอย่างยิ่งเบื้องหน้าของอาร์คตอนนี้มีกลุ่มคนล่างล่ำบึกเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแน่นตึงเปรี้ยกำลังเหวี่ยงขวานเล่มโตในสภาพเปลือยท่อนบนตัดต้นไม้รอบๆเพื่อถางป่าและในระหว่างที่ทางนี้กำลังขยายพื้นที่คนอื่นก็กำจัดตอไม้ที่ถูกตัดไปบ้างหรือไม่ก็สร้างเต็นท์แบบง่ายๆเพื่อจะได้เป็นที่นอนสำหรับคืนนี้ดูจากสภาพแล้วเหมือนกับเขตพักอาศัยของกองทัพขนาดย่อมไหนๆถ้าเป็นงานตัดไม้ล่ะก็ข้าคนนี้ก็พอช่วยได้อยู่นะว่าแล้วอาร์คก็เข้าไปผสมลงอยู่ในกลุ่มของชนเผ่าแห่งขุนเขาก่อนจะชักคาและสโบกเหวี่ยงตัดต้นไม้ไปรอบๆหากเป็นความแหลมคมของอาวุธระดับตำนานแม้ต้นไม้จะมีขนาดใหญ่สักแค่ไหนอาร์คก็จัดการฟันทิ้งได้เหมือนกับการตัดกิ่งไม้เล็กๆเขาเหวี่ยงดาบไปมาด้วยอารมณ์เมามันพลางโค่นต้นไม้ในบริเวณนั้นไปทีละต้น ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิต้นไม้เนี่ยอย่างกับขยะเลยอาร์คกล่าวเช่นนั้นนั่นเป็นบทพูดของผู้การมุสกาที่บอกว่าดูสิมนุษย์เนี่ยอย่างกับขยะเลยต้นไม้ที่เคยขึ้นอย่างหนาแน่นถูกตัดทิ้งจนโล่งราวกับถางหญ้าอาร์ครู้สึกพอใจแบบแปลกๆเหมือนได้สัมผัสกับประสบการณ์บุกเบิกดินแดนของมนุษย์ด้วยตัวเองขึ้นมาแต่แล้วจู่ๆกลับมีก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นถูกขว้างมาจากด้านหลังกระแทกเข้าใส่ด้านข้างของหมวกเกราะของอาร์คเต็มเปาจนอาร์คได้สติในที่สุดเมื่อหันกลับไปก็เห็นอาเลียนที่กำลังกอดปงตะเอาไว้แนบอกยืนกางขาพร้อมกับยื่นมืออีกข้างมาทางนี้อยู่ห่างไปเล็กน้อย พอพิจารณาจากก้อนหินที่ถูกเขวี้ยงลงมาตกอยู่ตรงเท้าของอาร์คก็ดูเหมือนว่ามันจะพุ่งมาด้วยเวทมนต์ภูตจากฝีมือของเธอแล้วเมื่อมองไปยังจุดที่เคยเป็นป่ารอบๆอีกครั้งอาร์คก็ต้องเจอเข้ากับความหายนะของการทำลายธรรมชาติต้นไม้ปริมาณมหาศาลถูกตัดกองเกลื่อนกราดอยู่บนพื้นดินโล่งเตียนพอๆกับสนามกีฬาขนาดเล็กเดี๋ยวเถอะอาร์คนี่คิดจะตัดต้นไม้ในป่าไปถึงไหนกันยะเราได้สถานที่กับท่อนไม้พอแล้วนะที่สำคัญพวกจิโยเมะจังเขาเรียกเจ้าอยู่นะอาเลียนพูดเช่นนั้นอาร์คจึงชูมือขวาขึ้นมาตอบกลับคำพูดของดาร์กเอลสาวไปหลังเก็บดาบเข้าไปในฝักอาร์คก็ก้าวไปหาอาเลียนขณะพยายามสงบจิตใจแห่งการปรับปรุงพื้นที่ซึ่งลุกโชนขึ้นมาก่อนจะเจอเข้ากับจิโยเมะและพิสตาที่อยู่ตรงนั้นไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าการปรับพื้นที่จะเสร็จลงอย่างรวดเร็วปานนี้พิสตาพูดเช่นนั้นพร้อมกับฉีกยิ้มยียวนบนใบหน้าโหดเหี้ยมอาร์คขานรับแล้วชำเลืองมองไปทางจิโยเมะจากนั้นก็ถามเข้าประเด็นกับเธอว่าว่าแต่เห็นมีธุระกับข้านี่มีอะไรอย่างนั้นหรือเด็กสาวนินจาจึงเหลือบมองไปทางพิสตาอยู่แวบหนึ่งก่อนจะค่อยๆเปิดปากแล้วเอ่ยเหตุผลที่พวกเธอเรียกอาร์คมาเป็นเพราะฝีมือของท่านอาร์คทำให้การปรับพื้นที่เพื่อเตรียมสถานที่ในระยะแรกเสร็จสิ้นได้เร็วกว่าที่คิดมากเลยค่ะซึ่งการสร้างหมู่บ้านหลังจากนี้อย่างต่ำก็คงกินเวลา1 เดือนจิโยเมะกล่าวเช่นนั้นแล้วเว้นช่วงไปครู่หนึ่งดวงตาของเด็กสาวนินจาแงนมองมาทางอาร์คด้วยท่าทางเหมือนกำลังสังเกตดูสีหน้าของทางอาร์คเดาว่าคงจะสร้างหมู่บ้านแค่เท่าที่จำเป็นก่อนแต่พอประเมินจากลักษณะงานก่อสร้างในโลกนี้ที่ทุกอย่างถูกทำขึ้นด้วยกำลังคนล้วนๆแล้ว1 เดือนเนี่ยก็ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรเลยอาร์คพยักหน้าเพื่อกระตุ้นให้เธอพูดต่อพลางมองกลับไปที่จิโยเมะซึ่งจิโยเมะก็พูดต่อว่าที่จริงเราก็ขนวัตถุดิบอาหารจากหมู่บ้านมาเผื่อด้วยแล้วค่ะแต่ทางหมู่บ้านก็ไม่ได้มีเหลือแหล่มากขนาดนั้นดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเสาะหาวัตถุดิบท้องถิ่นในพื้นที่นี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าถ้าจะให้ทุ่มทุกอย่างที่เราขาดแคลนไปกับการหาวัตถุดิบแล้วก็คงจำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากเพื่อจะหาอาหารซึ่งนั่นก็จะไปทำให้เวลาในการก่อสร้างหมู่บ้านของเราช้าขึ้นไปอีกจิโยเมะพูดเช่นนั้นอาร์คฟังคำอธิบายของเธอขณะที่พยักหน้าเข้าใจไปด้วยในดินแดนที่มีสัตว์อสูรเพ่นพ่านและไร้กำแพงชั้นนอกแล้วยิ่งต้องมาทำงานใช้แรงเพื่อสร้างหมู่บ้านอีกความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าตามร่างกายประกอบกับความเครียดคงจะรุนแรงเอามากๆเพื่อเยียวยาสภาพนั้นการเติมเต็มในด้านอาหารการกินก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆและถ้าจะสำรองอาหารสำหรับผู้ใหญ่หลายคนที่อยู่ที่นี่ด้วยล่ะก็คงจะต้องจัดหาวัตถุดิบจำนวนเยอะมากน่าดูแต่ถ้าจะแบ่งแรงงานมาทำจุดนี้ ระยะเวลาของการก่อสร้างก็ย่อมต้องนานขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนในเมื่อตัวอาร์คได้รับการว่าจ้างให้ใช้ skill gate เคลื่อนย้ายผู้อพยพที่ยังเหลือตกค้างอยู่ในหมู่บ้านลับหลังจากการก่อสร้างหมู่บ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วจึงยินดีจะช่วยพวกเขาจนกว่าจะสร้างหมู่บ้านเสร็จด้วยความเต็มใจอยู่แล้วที่จริงเหตุผลหนึ่งก็เพราะอาร์คไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรเป็นพิเศษต่อให้ระยะเวลาที่ใช้ก่อสร้างหมู่บ้านจะยาวนานกว่าเดิมมันก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงกันดีล่ะถ้ายังไงให้ข้าทำหน้าที่ไปรวบรวมวัตถุดิบอาหารดีไหมพออาร์คถามจิโยเมะกลับไปเช่นนั้นเธอก็ส่ายหน้าแล้วพิสต้าที่ฟังบทสนทนาอยู่ข้างๆก็พูดแทรกขึ้นมาแทนว่าเวลานี้ถึงตาของแกรนดากอนที่เราล้มไปเมื่อเช้านี้ออกโรงแล้วละท่านอาร์คครับรบกวนท่านช่วยเอาชิ้นส่วนพวกนั้นไปขายในเมืองมนุษย์กับจิโยเมะให้ทีจะได้ไหมครับพิสต้ากล่าวถามเช่นนั้นถ้าจำไม่ผิดเห็นว่าในเมืองมนุษย์พวกเขาซื้อชิ้นส่วนของแกรนดากอนกันในราคาสูงพอจะเดาเรื่องที่พิสต้าสื่อได้ลางๆแล้วอาร์คจึงหันกลับไปมองชายเผ่ากระต่ายที่หูข้างหนึ่งขาดแหว่งไป สรุปจะให้ข้าเอาเงินที่ได้จากการขายชิ้นส่วนของเจ้านั่นไปเหมาซื้ออาหารในเมืองมนุษย์มาอย่างนั้นสินะอาร์คกล่าวถามเมื่อได้ยินคำตอบของอาร์คพิสต้าก็ฉีกยิ้มบนริมฝีปากคล้ายจะบอกว่าเป็นไปดังที่คิดแล้วผงกศีรษะงึกงึกเดี๋ยวข้าจะให้พวกคนหนุ่มนำชิ้นส่วนของแกรนดากอนที่พอจะขนไปไหวมาให้เพราะงั้นฝากท่านช่วยเอาไปขายในเมืองให้หน่อยจะได้หรือเปล่าครับท่านอาร์คอาร์คจึงบอกว่าทราบแล้วถ้าอย่างนั้นได้วัตถุดิบที่จะใช้ขายมาเมื่อไหร่ข้าก็จะออกเดินทางทันทีเลยแล้วกันหลังจากตอบตกลงคำขอร้องของพิสตาเช่นนั้นพวกอาร์คก็จับมือกันถ้าหากว่าชิ้นส่วนของแกรนดากอนนั้นเป็นของมีค่าในเมืองมนุษย์ก็ควรจะหาแหล่งขายในเมืองใหญ่ที่มีแหล่งรับซื้อเป็นจำนวนมากหากพูดถึงเมืองใหญ่ที่สุดตอนนี้ในบรรดาเมืองในความทรงจำเมืองหลวงของราชอาณาจักรลอเดนนั้นก็ผุดขึ้นมาในหัวเป็นสถานที่แรกแต่เนื่องจากอาร์คเพิ่งไปอาละวาดที่โน่นกับจิโยเมะและโกเอมอนเพื่อช่วยเหลือพวกชนเผ่าแห่งขุนเขาเมื่อหลายวันก่อนดังนั้นเลี่ยงไม่เข้าไปใกล้จนกว่าเหตุการณ์จะสงบน่าจะดีกว่าถ้ายึดตามเกณฑ์นั้นเมืองไลนิซ่าของจักรวรรดิที่อาร์คดันถล่มอาคารไปหลายหลังอย่างพวกโบสถ์หรือคฤหาสน์ของเจ้าเมืองนั้นก็ต้องตัดออกไปด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเมืองใหญ่ที่ยังเหลืออยู่และอาร์คก็รู้จักด้วยแน่นอนว่ายังมีเมืองแลนบาสซึ่งเป็นเมืองท่าในอาณาจักรลอเดนเหลืออยู่ในตัวเลือกด้วยที่โน่นเคยมีเหตุกระทบกระทั่งกันเพราะคดีค้าขายทาสกับราชอาณาจักรนอร์เทิร์นซึ่งเป็นประเทศข้างเคียงแต่ด้วยเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั่นเองทำให้พวกเขาได้ช่วยเหลือเพทอสผู้ซึ่งเป็นเจ้าเมืองเอาไว้ อย่างเลวร้ายที่สุดกรณีไม่เจอแหล่งรับซื้อขายที่เหมาะสมเลยก็พอจะคาดหวังเอาจากเพทอสซึ่งเป็นเจ้าเมืองขอให้เขาเตรียมการเจรจาได้อยู่บ้างเวลาแบบนี้รู้สึกขอบคุณจริงๆที่ตัวเองมีเส้นสายกับผู้มีอิทธิพลถ้างั้นเรื่องแหล่งที่จะขายข้าจะไปแลนบาร์ของอาณาจักรลอเดนก็แล้วกันในบรรดาสถานที่ทั้งหมดที่ข้าสามารถเดินทางไปได้ในตอนนี้ที่โน่นเป็นเมืองที่น่าจะมีแหล่งซื้อขายดีที่สุดแล้วละอาร์คบอกเช่นนั้นจิโยเมะจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไปด้วยนะคะเมื่ออาร์คประกาศชื่อเมืองที่จะนำของไปขายจิโยเมะซึ่งยืนนิ่งเงียบอยู่ด้านข้างก็เสนอตัวจะร่วมทางไปด้วยโดยไม่รอช้าในเมื่อของที่ต้องการหาซื้อเป็นของจำเป็นในการดำรงชีพของชนเผ่าแห่งขุนเขาการมีเธออยู่ด้วยก็น่าจะสะดวกกว่าอาร์คผงกศีรษะตอบเพื่อบ่งบอกว่าตกลงจากนั้นอาเลียนที่จ้องมองพวกอาร์คพูดคุยกันเงียบๆอยู่ข้างเด็กสาวก็แสดงเจตนาว่าอยากจะไปด้วยถ้ายังไงข้าขอตามไปด้วยคนก็แล้วกันนะคืนปล่อยให้อาร์คอยู่ห่างจากสายตาเดี๋ยวก็ได้ก่อเรื่องวุ่นวายแปลกๆเพราะงั้นข้าควรทำหน้าที่จับตาดูไว้จริงไหมล่ะอาเลียนกล่าวเช่นนั้นว่าแล้วอาเลียนก็แอนอกอวบใหญ่ของตนเองอย่างภาคภูมิใจขณะจ้องมองมาทางอาร์คอาร์คหลงนึกว่าตลอดเวลาที่เดินทางมาด้วยกันอาร์คจะได้รับความไว้วางใจจากเธอมากโขอยู่แต่เหมือนว่าอาร์คจะเพ้อเจ้อไปเองคนเดียวสินะอีกอย่างไว้กลับไปหมู่บ้านลาลาโตยาข้ามีเรื่องจะปรึกษาเจ้าด้วยอาเลียนพูดต่อเช่นนั้นสายตามองลึกเข้าไปในหมวกเกราะของอาร์คอย่างมีความในเอาเถอะทางนี้เองก็ต้องไปแจ้งว่าเจอน้ำพุซึ่งเป็นจุดหมายกับสองสามีภรรยาผู้ที่เป็นผู้เฒ่าและพ่อแม่ของอาเลียนด้วยอาร์คจึงไม่มีอะไรจะคัดค้านความเห็นของเธอนั่นสินะยังต้องไปรายงานเรื่องน้ำพุกับท่านเกลนิสด้วยนี่นะอาร์คกล่าวเช่นนั้นเขาแสดงออกว่าเห็นด้วยกับความคิดของดาร์กเอลสาวระหว่างกำลังกำหนดแผนการหลังจากนี้ไว้ในหัวก็มีผู้ชายหลายคนขนชิ้นส่วนของแกรนดากอนใส่เลื่อนลากที่ประกอบขึ้นมาอย่างง่ายๆเข้ามาบนเลื่อนนั้นมีเสาและโขดหินทั้งก้อนใหญ่และเล็กคละกันไปแล้วยังมีกรงเล็บหรือไม่ก็เขี้ยวอันใหญ่เคืองวาววับกองสุมกันอยู่ด้วยเสียจนแน่นเอียดนี่มันไม่เยอะไปหน่อยหรือสงสัยคงต้องเลือกพวกหุ่นถึกๆจากพวกเราหลายคนแล้วละไม่งั้นกว่าจะขนไปถึงเมืองคงได้กระดูกหักแน่พิสตาเคาะชิ้นส่วนของแกรนดากอนที่กองทัพถมอยู่บนเลื่อนลากขณะพูดเช่นนั้นเขาเดินวนไปรอบตัวเลื่อนพลางบ่นตำหนิพวกคนที่ขนมาตรงๆขอยืมหน่อยนะอาร์คกล่าวเช่นนั้นก่อนจะรับเชือกสำหรับลากจูงเลื่อนมาจากกลุ่มชายพวกนั้นแล้วลองอุ่นเครื่องด้วยการเดินลากมันไปเพื่อตรวจสอบน้ำหนักของเลื่อนสัมผัสได้ว่าเชือกกดลงลึกไปบนบาเพราะน้ำหนักที่ถ่วงอยู่บนเลื่อนแต่เพราะมันอยู่บนชุดเกราะก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลื่อนส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตเพราะปริมาณข้าวของที่กองสุมแต่แค่ลากไปอย่างเดียวก็คงไม่มีปัญหาหรอกมั้งไม่มีปัญหา คนที่ไปเมืองมีแค่ข้าท่านจิโยเมะและท่านอาเรียนก็พอถึงคนจะน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเมื่ออาร์คตอบพิสต้าไปเช่นนั้นพวกกลุ่มผู้ชายที่ลากเลื่อนมาก็ทำเสียงฮือฮาด้วยความประทับใจในเผ่ามนุษย์พวกเขาโดนดูถูกว่าเป็นมนุษย์สัตว์และกลายเป็นเป้าหมายของนักล่าทาสการพาพวกเขากลุ่มใหญ่เข้าไปในเมืองของมนุษย์นั้นอาจจะเกิดอันตรายขึ้นมาได้อาร์คจึงอยากจะหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าท่านอาร์คบอกว่าไม่มีปัญหาสำหรับพวกข้าก็คงต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยพิสต้ากล่าวเช่นนั้นอาร์คจึงบอกว่าข้าก็ไม่ได้อะไรหรอกแค่ยกขยงกันไปในเมืองมันจะเป็นจุดเด่นเอาน่ะนะอาร์คบอกเช่นนั้นคงจะเข้าใจในคำพูดของอาร์คพิสต้าจึงผงกศีรษะเงียบๆแล้วถอยไปด้านหลังถ้างั้นข้าไปก่อนละนะอาร์คบอกลาทิ้งท้ายสั้นๆเช่นนั้นก่อนจะสำแดง skill gauge ฉับพลันก็ปรากฏวงเวทเรืองแสงขึ้นมาจากใต้เท้าของอาร์คก่อนที่มันจะกางขยายไปถึงใต้เท้าของอาเรียและจิโยเมะที่อยู่ใกล้ๆด้วยความที่พิสตาและพวกชนเผ่าแห่งขุนเขาคนอื่นเคยผ่านการวาร์ปมาที่นี่แล้วพวกเขาจึงถอยออกนอกวงแสงของวงเวทกันอย่างคุ้นชินจากนั้นแสงก็สว่างจ้ามากขึ้นทันใดนั้นทิวทัศน์รอบด้านก็ดับวูบลงแล้วกลายเป็นอีกทิวทัศน์หนึ่งในพริบตาที่ตรงนั้นมีสีฟ้าครามของทะเลอันกว้างใหญ่ปรากฏให้เห็นเต็มสายตาจากบนเนินเขาบนที่ราบของเนินเขาเตี้ยๆที่พวกเขายืนอยู่นั้นสามารถมองเห็นอาคารบ้านเรือนที่มีหลังคาสีน้ำตาลแดงปกคลุมไปทั่วบริเวณต่างจากริมทะเลสาบที่เคยอยู่กันเมื่อสักครู่นี้สายลมที่พัดเข้ามายังเนินนั้นมีกลิ่นของน้ำทะเลเจือปนอยู่ด้วยเล็กน้อยและมองเห็นเรือขนาดต่างๆแล่นเข้าแล่นออกบนทะเลซึ่งแผ่กว้างอยู่ข้างหน้าของเมืองท่านี่คือทิวทัศน์ที่อาร์คได้มาเห็นตอนถึงเมืองแลนบาร์เป็นครั้งแรกเหมือนได้เห็นภาพที่ชวนให้คิดถึงเลยนะขณะที่พูดพึมพำเช่นนั้นสงสัยเพราะทางลาดเตี้ยๆของเนินทำให้เลื่อนที่ลากอยู่ด้านหลังเริ่มค่อยๆถลายลงไปตามน้ำหนักจนฉุดกระชากดึงอาร์คไปคล้ายจะเร่งให้รีบไปที่เมืองอาร์ครีบดึงเลื่อนนั่นเอาไว้แล้วก้าวอย่างมั่นคงเพื่อไม่ให้ถลายตกเนินไปทั้งอย่างนั้นพวกเขามุ่งหน้าไปยังประตูเมืองทางทิศเหนือแบบเดียวกับคราวที่แล้วทว่ายิ่งเข้าใกล้เมืองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งพบว่าสายตาของผู้คนรอบๆหันมามองพวกเขาเป็นตาเดียวยังไงดีล่ะรู้สึกว่ามันจะเด่นยิ่งกว่าทุกครั้งเลยนะอาร์คกล่าวเช่นนั้นด้วยสายตาจากผู้คนรอบข้างที่หันมองเป็นตาเดียวทำให้อาเลียนกระชับฮูดเสื้อคลุมสีเทาที่ปิดมิดชิดถึงดวงตาเพื่อปิดบังใบหน้าของตัวเองขณะหันมองดูรอบๆส่วนปงตะที่ดาร์กเอลสาวกอดอยู่ก็มุดเข้าไปในเสื้อคลุมของเธอเพื่อหนีจากสายตาพวกนั้นก่อนจะโผล่หน้าออกมาเล็กน้อย ดูเหมือนการที่ท่านอาร์คลากเลื่อนที่ท่าทางหนักมากด้วยตัวคนเดียวจะกลายเป็นจุดสนใจไปแล้วนะคะจิโยเมะที่อยู่ข้างๆกันบอกเช่นนั้นเธอเองก็ปรับหมวกให้กระชับเพื่อปิดซ่อนหูสัตว์ขนาดใหญ่ของตนเองก่อนจะลอบสังเกตท่าทีของผู้คนรอบๆพอลองคิดดูดีๆแล้วการมีชายในชุดเกราะเต็มตัวลากเลื่อนของที่ท่าทางหนักมากมันก็ไม่ต่างอะไรกับหมาบรรทุกของแล้วจะตกเป็นเป้าสายตามันก็ย่อมไม่แปลกหรือว่าถ้าใช้วิธีให้ผู้ชายหลายคนลากเลื่อนตามมาอย่างที่พีสต้าแนะนำมันถึงจะไม่เป็นจุดเด่นกันนะอาร์คคิดแบบนั้นเขามองดูรถบรรทุกของที่ถูกลากด้วยม้าหรือไม่ก็คนหลายคนซึ่งอยู่ทางด้านข้างของประตูเมืองก่อนจะสั่นศีรษะมาถึงขนาดนี้ป่านนี้คงจะถอยหลังกลับไม่ได้แล้วล่ะนะอาร์คคิดแบบนั้นขณะเพ่งความสนใจไปทางแถวของผู้คนที่รอต่อคิวเข้าเมืองอาร์คก็ลากเลื่อนบรรทุกของผ่านไปแล้วแสดงบัตรผ่านทองแดงซึ่งประทับตาตระกูลแลนบาร์ที่ได้รับมาจากเจ้าเมืองเมื่อคราวก่อนให้พวกทหารยามซึ่งคอยตรวจตาดูพวกทหารยามแสดงสีหน้าแตกตื่นตกอกตกใจกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมองดูบัตรผ่านสลับกับเลื่อนบรรทุกของที่อาร์คลากอยู่ด้านหลังจากนั้นก็รีบเปิดประตูอันใหญ่ที่อยู่ทางด้านข้างบ่งบอกว่าให้พวกอาร์คผ่านเข้าไปได้ทันทีบัตรผ่านที่ประทับตาตระกูลต่างๆเนี่ยอาร์คมีอยู่แล้ว2ใบซึ่งพอมองดูแถวที่ยาวเฟื้อยเป็นงูแล้วก็รู้สึกว่าดีแล้วจริงๆที่มีมันอยู่ภายในเมืองมีบรรยากาศอบอวลไปด้วยความคึกคืนมากกว่าตอนที่มาคราวก่อนอาร์คแหวกฝ่าคลื่นสายตาของมนุษย์ที่ยังคงหันมาสนใจเหมือนเคยขณะเดินลากรถเลื่อนบรรทุกของไปข้างหน้าสำหรับมนุษย์แล้วสัมภาระที่ลากอยู่ด้านหลังถือเป็นชิ้นส่วนสัตว์อสูรราคาแพงพวกร้านค้าที่เปิดเป็นแผงลอยตามข้างถนนหรือตลาดคงไม่มีกำลังซื้อมันอย่างแน่นอนถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาสถานที่ที่คล้ายกับสมาคมพ่อค้าเหมือนสมัยก่อนอาเคยนำเนื้อออกหรือบูบอไปขายในลูเวนเต้ทว่าเมืองแลนบาร์นี้รวมเมืองใหม่และเมืองเก่าเข้าด้วยกันจึงค่อนข้างกว้างใหญ่มากหากจะลากสัมภาระตะเวนวนไปวนมาอย่างไม่รู้จุดหมายต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหนก็คงไม่มีทางหาเจอถ้าอย่างนั้นเวลาแบบนี้ถามใครสักคนที่เดินผ่านไปเหมือนเช่นทุกครั้งน่าจะเป็นการดีที่สุดอาร์คมองผู้คนที่เดินสัญจรอยู่รอบๆแต่ไม่รู้ทำไมทุกคนกลับเดินผ่านไปโดยเลี่ยงแถวแถวรอบตัวของอาร์คกันหมดพอหันกลับไปมองข้างหลังก็เห็นจิโยเมะกำลังส่งสายตาดุดันเฝ้าระวังสัมภาระอยู่ข้างเลื่อนบรรทุกของส่วนอาเลียนในชุดเสื้อคลุมสีเทาก็คลุมลงมาตั้งแต่ศีรษะเธอคอยเดินตามพลางวางมือบนฝักดาบตรงเอวอยู่ตลอดอีแบบนี้แหละนอกจากจะสะดุดตาแล้วยังน่าสงสัยสุดๆกระทั่งอาร์คก็ลากเลื่อนบรรทุกของในสภาพสวมชุดเกราะเต็มตัวทับด้วยเสื้อคลุมสีดำคิดในมุมคนธรรมดาทั่วไป ใครมาเห็นเข้าก็มองว่าเป็นพวกที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยกันทั้งนั้นระหว่างมองหาผู้กล้าที่จะยอมคุยกับพวกอาร์คซึ่งกลายเป็นกลุ่มคนโดนลบหน้าไปเสียแล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาจากทางด้านหน้าด้วยสีหน้าตกตะลึงท่านอัศวินไม่นึกเลยนะครับว่าจะได้มาเจอกันที่นี่อีกคนที่ส่งเสียงทักเช่นนั้นเป็นชายหนุ่มผมหยักโศกสีน้ำตาลแต่งกายสะอาดสะอ้านหากพูดถึงอายุก็น่าจะอยู่ในวัย 20 ปีชายหนุ่มที่ดูคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูกนั้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรระหว่างที่อาร์กำลังเอียงคอครุ่นคิดพยายามสาวเส้นด้ายแห่งความทรงจำชายหนุ่มก็ทำหน้าเหมือนฉุกนึกบางอย่างได้และยิ้มแย้มเจือนคือว่าขอโทษด้วยนะครับที่แนะนำตัวช้าไปข้าเป็นพ่อค้าเล่ชื่อว่าลาคิก่อนหน้านี้เคยได้รับความช่วยเหลือจากท่านอัศวินที่ขายอาวุธให้ข้าที่เมืองดีเอนโตตอนนั้นข้าต้องขอบพระคุณท่านมากจริงๆเลยนะครับว่าแล้วชายหนุ่มก็โค้งให้อย่างสุภาพคราวนี้อาร์คเพ่งมองใบหน้าของเขาอย่างพินิจพิจารณาอีกครั้งก่อนจะถึงบางอ้อโอ้ท่านพ่อค้าเล่ตอนนั้นเองหรอกหรือพ่อค้าเล่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นอาเคยขายอาวุธที่ชิงมาจากพวกโจรลักพาตัวเผ่าเอลให้เขาไปในเมืองดีเอนโตซึ่งเคยแวะไปเมื่อสมัยก่อนสภาพของเขาเหมือนเมื่อตอนนั้นไม่เปลี่ยนยังคงเป็นเด็กหนุ่มที่ดูมีจิตใจดีและให้ความรู้สึกไม่เหมือนกับพ่อค้าตอนนั้นข้าต่างหากล่ะที่ได้รับความช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกอีกอย่างก่อนหน้าข้าก็เคยบอกไปแล้วว่าข้าเป็นทหารรับจ้างพเนจรไม่จำเป็นต้องทักทายเป็นพิธีรีตองขนาดนั้นหรอกอาร์คบอกกับลาคิไปเช่นนั้นคงจะเกรงใจคำพูดของอาร์คลาคิจึงก้มศีรษะอีกครั้งด้วยสีหน้าเกรงๆอีกฝ่ายเป็นพ่อค้าก็เลยไม่อยากจะหลุดเสียมารยาทกับอาร์คที่เคยเป็นลูกค้ามาก่อนสินะและในตอนนั้นอาร์คก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ทางข้าเองก็ยังไม่ได้บอกชื่อแซ่เหมือนกันนี่นะข้ามีนามว่าอาร์คอาจจะบอกหลายครั้งแล้วแต่ข้าน่ะเป็นทหารรับจ้างพเนจรไร้สังกัดส่วนคนที่อยู่ด้านหลังเป็นเพื่อนของข้าชื่อว่าจิโยเมะกับอาเลียนหลังจากบอกชื่อเสียงเรียงนามให้ลาคิทราบบ้างพวกอาร์คก็จับมือกันแล้วหลังจากพ่อค้าเล่หนุ่มผงกศีรษะเบาๆทักทายทั้งสองคนที่อยู่ด้านหลังสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นสัมภาระที่กองสุมอยู่บนเลื่อนขนส่งก่อนจะหันหน้ากลับมาทางอาร์คท่านลาคิมาเล่ขายของที่เมืองนี้งั้นหรืออาร์คกล่าวถามลาคิก็บอกว่าเปล่าครับเขตแลนด์บาร์นี้เป็นบ้านเกิดของข้าเองตอนนี้ข้ากำลังวิ่งเต้นหาเส้นสายเพื่อตั้งร้านในเมืองนี้อยู่นะครับลาคิเกาท้ายทอยแล้วยิ้มให้กับคำถามของอาร์คโหจะตั้งร้านตอนอายุเท่านี้ถือว่าเก่งมากเลยไม่ใช่หรืออาร์คกล่าวชมเช่นนั้นคำชมเชยของอาร์คทำให้เขาส่ายหน้าอย่างโรยแรงบอกว่าไม่ไหวหรอกครับถ้าไม่มีใบอนุญาตกิจการก็จะไม่สามารถตั้งร้านได้แล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะได้มันมาเลยด้วยดูท่าหนทางคงจะอีกยาวไกลนะครับพอได้ยินเช่นนั้นอาร์คจึงถามลาคิว่าอะไรคือใบอนุญาตกิจการแล้วก็ต้องร้องครางเมื่อได้รับทราบถึงขั้นตอนอันดับแรกเพื่อที่จะมีร้านค้าจำเป็นต้องมีใบอนุญาตกิจการซึ่งเจ้าเมืองเป็นผู้ออกให้ และผูกกับที่ดินถ้าไม่จ่ายเงินซื้อมาก็จะไม่สามารถมีร้านค้าได้กล่าวคือใบอนุญาตกิจการนั้นก็เหมือนกับหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทที่แถมเอกสารกรมสิทธิ์ที่ดินพ่วงมาด้วยนั่นเองในโลกที่มีสัตว์อสูรกระจายอยู่ไปทั่วนี้พื้นที่ที่จะอาศัยอยู่ได้คือภายในกำแพงเมืองนั่นคือสามัญสำนึกทั่วๆไปซึ่งก็แน่นอนอย่างเห็นได้ชัดว่าที่ดินในกำแพงนั้นมีขอบเขตจำกัดอยู่ดังนั้นจำนวนร้านค้าที่จะเปิดได้ก็ย่อมมีจำกัดเป็นธรรมดาแถมเขตการค้าก็ถูกกำหนดไว้อย่างละเอียดอยู่แล้วดูเหมือนบริษัทขาทาสที่เคยซื้อขายมนุษย์อย่างผิดกฎหมายจะถูกทำลายลงรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็ถูกท่านหลอดตัดสินลงโทษไปแล้วเพราะฉะนั้นอีกไม่นานก็คงมีเอกสารอนุญาตกิจการที่ว่างลงหลุดออกมาสู่สาธารณะดังนั้นชายหนุ่มจึงได้พยายามวิ่งหาคนกลางที่จะช่วยให้ได้เอกสารนั้นมาพอได้ยินเช่นนั้นอาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วลองนึกไตร่ตรองชิ้นส่วนของแกรนดากอนที่อยู่บนเลื่อนด้านหลังนี้เป็นสินค้าราคาแพงมากสำหรับมนุษย์ถ้าเป็นแบบนั้นก็พลันสงสัยขึ้นมาว่าหากเอาไปขายให้กับสมาคมเราจะสามารถขายมันได้อย่างชิวๆเหมือนอย่างที่เคยขายเนื้อบูบอหรือเปล่าไม่สิคงโดนถามถึงแหล่งที่มาของสินค้าอย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องจากสินค้าราคาแพงนั้นมีปริมาณน้อยดังนั้นถึงได้ตั้งราคาแพงและเพื่อรักษาอุปทานก็คงต้องอยากทราบถึงชาติกำเนิดของพวกอาร์คแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นจริงเผ่าเอลอย่างอาเลียนเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่สำหรับเผ่าที่มีร่างเป็นโครงกระดูกกับจิโยเมะที่ถูกเรียกว่ามนุษย์สัตว์คงไม่รู้สึกซาบซึ้งยินดีแน่แท้ดังนั้นเราควรจะต้องสร้างช่องทางในการค้าขายสินค้าแล้วทำการค้าขายผ่านช่องทางนั้นในฐานะตัวแทนหมู่บ้านน่าจะเป็นวิธีการที่แยบยลที่สุดแล้วหรือเปล่านะแน่นอนว่าการตั้งตัวแทนหมู่บ้านนั้นเงื่อนไขจะต้องเป็นมนุษย์ที่สามารถเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งซึ่งชายหนุ่มที่ภายนอกดูไม่เหมือนพ่อค้าและท่าทางมีจิตใจดีที่อยู่ตรงหน้านี้ก็มีคุณสมบัติเหมาะสมอยู่ขอแค่ทางเราแสดงความจริงใจออกไปเป็นแรงผลักดันสักหน่อยเขาก็น่าจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้กับอาร์คได้และเป็นโอกาสอันดีที่ทางนี้จะได้ขายสินค้าในภายหลังด้วยอีกอย่างหากคิดถึงเรื่องในอนาคตการมีช่องทางมั่นคงเวลาซื้อขายของกับทางฝั่งมนุษย์ก็ย่อมสะดวกกว่าด้วยพอดีเลยข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาท่านลาคิสักหน่อยนะคำพูดของอาร์คเช่นนั้นทำให้ลาคิซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเผยสีหน้าประหลาดใจออกมาอาร์คก็หัวเราะพร้อมกับค่อยๆเผยให้เห็นเลื่อนลากที่อยู่ด้านหลังแล้วก็จบตอนที่ 21 ของนิยายเรื่องบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย